สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง ไลฟ์สไตล์ชัยธัชกันอีกแล้วนะครับวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านเคยใส่บาตรทำบุญอุทิศส่วนกุศล แต่หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีของการกรวดน้ำ ซึ่งผมเองก็ทำ ใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำให้กับ ท่านแม่ที่เสียไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าวิธีการกรวดน้ำกรวดยังไง นะครับก็เลยได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลมาวันนี้เลยจะเอาข้อมูลตรงนี้มาให้กับทุกท่านด้วยนะครับวิธีการกรวดน้ำหลังจากใส่บาตรให้ได้ผลบุญมากที่สุดคืออย่างนี้ บทกรบทกรวดน้ำแบบสั้นหลังใส่บาตรที่พุทธศาสนิกชนควรรู้ บทกรวดน้ำวิธีการกรวดน้ำควรทำอย่างไร ทำไมเมื่อทำบุญเสร็จเราจึงต้องกรวดน้ำด้วยวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ กรวดน้ำเมื่อทำบุญเสร็จการกรวดน้ำคือการตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราได้ทำไว้แล้วไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วพร้อมทั้งรินน้ำให้ไหลลงไปที่พื้นดินหรือที่รองรับ แล้วเอาไปเทที่พื้นดินอีกต่อหนึ่งหรือรดที่โคนต้นไม้ก็ได้ สำหรับประเพณีการกรวดน้ำนั้น เริ่มขึ้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนให้พระเจ้าพิมพิสารซึ่งได้มาทำบุญเลี้ยงพระ ทรงหลักทักษิโณทกหรือกรวดน้ำ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่พระญาติที่ล่วงลับของพระองค์ นับตั้งแต่นั้นมาเวลาทำบุญจึงนิยมใช้การกรวดน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั่นเอง วิธีการกรวดน้ำ หนึ่ง กรวดน้ำเปียกคือใช้น้ำเป็นสื่อรินน้ำลงไปพร้อมกับอุทิศบุญ ส่วนกุศลไปด้วย สอง กรวดน้ำแห้ง คือไม่ใช้น้ำใช้แต่สิบนิ้วพนมอธิษฐานและอุทิศผลบุญกุศลไปให้ด้วย และในระหว่างที่ทำการกรวดน้ำนั้นเราควรระลึกถึงผู้มีผู้ที่มีคุณ หรือมีเวรกรรมต่อกัน เพื่ออุทิศผลบุญที่ได้ทำให้แก่บุคคลเหล่านั้น กรวดน้ำเวลาไหนดี สำหรับเวลาที่กรวดน้ำ คือขณะที่พระอนุโมทนา หรือหลังทำบุญเสร็จแต่หากไม่สะดวกจะทำตอนหลังก็ได้แต่ทำในขณะนั้นดีกว่าด้วยเหตุผลสองประการดังนี้คือ หนึ่ง ถ้ามีเปรตญาติมารอรับส่วนบุญท่านก็ย่อมได้รับทันที สอง การรอไปกรวดที่บ้านหรือการกรวดภายหลังบางครั้งก็อาจลืมไปผู้ที่เขาตั้งใจรับก็อด ผู้ที่เราตั้งใจจะให้ก็อดไปด้วย บทกรวดน้ำแบบสั้น ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ ด้วยกันทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ เมื่อได้รู้จักบทกรวดน้ำกันแล้ว หลังทำบุญทุกครั้ง ก็อย่าลืมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเราไปให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากเป็นการให้แล้ว ยังเพื่อความสบายใจของเราอีกด้วย ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ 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 จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยธัช สวัสดีครับ